สวัสดีครับวันนี้ผม Tee SuperBike นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว คาวาซากิ Ninja 300 นะครับคันนี้รถปี 2015 นะครับทำหน้า ZX10 มาอย่างหล่อๆเลย คันนี้ขายสดอยู่ที่ผมจะขายอยู่ที่ 79,000 นะครับ ไฟแนนซ์กรุงศรีนะครับจะอยู่ที่เริ่มดาวน์ที่ 9,000 นะครับผ่อนประมาณ 2,200 นะครับถ้าติดแบ็คลิสต์จะเป็นอีกไฟแนนซ์หนึ่งจะดาวน์ประมาณ 34,000 ประมาณนี้นะครับ ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะครับลองดูรอบคันก่อนนะครับคันนี้จะได้น็อตไทเทนะครับนี่น็อตไทเท ช่วงหน้าเป็น CARBON นะครับใส่เหมือนครอบหน้าเป็น ZX10 นะครับโคตรหล่อเลยนะ ไม่เหมือนนินจาแบบก้องแก๊งนะ ส่วน ดูก่อน น่าจะมีรอยอาจจะมีรอยเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่สังเกตไม่เห็นนะครับ คืออาจจะมีล้มแปะมานะครับแต่ศูนย์ตรงนะครับ นี่นะครับนี่ CARBON CARBON นี่ CARBON ผมขับดูแล้วความเร็ว100ปล่อยมือปกตินะครับศูนย์ตรงไม่มีปัญหาแน่นอน คือด้วยความ2ล้อมันก็ต้องอาจจะมีล้มแปะบ้างนะครับตามการใช้งานนี่ ยาง Pirelli Rosso หน้าหลังนะครับ มีแตกลายงากลางนะครับแต่ว่าเซ็นเซอร์ยังเหลืออยู่ อาจจะพอขับได้นะครับ อาจจะพอขับได้นะครับประมาณนี้ ฝั่งเครื่องซ้ายขวาไม่มีรอยพักเท้าซ้ายไม่มีรอยนะครับ แต่อันนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่มานะครับตรงนี้ไม่มีรอยนะครับนี่ ไม่มีรอยนะครับ เครื่องใสนะครับซ้ายขวาการล้มใสนะครับตรงนี้ก็ใสครับเนี่ยใส ประมาณนี้นะครับ มาดูไมค์กันตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนตัวครอบถังนะครับเนี่ยตัวนี้ เป็นครอบอีกชั้นหนึ่งนะครับตัวนี้ มาดูกัน ไมค์อยู่ 25,000 สตาร์ทเลย เดี๋ยวลองเช็คระบบไฟก่อน ไฟเลี้ยวซ้าย หลังติดนะครับหลังติดไฟเลี้ยวขวาติดไหม โอ้ หน้าหลังติดปกตินะครับไฟเลี้ยวไฟเบรก ไหนวะไฟเบรกไฟแต่งนะไฟเบรกมาดูไฟเบรกเดี๋ยว มันเลี้ยวเห็นป่ะนี่ ไฟเบรกเหมือนจะไม่ติดนะครับ ต้องไปไล่เอานะครับไฟเบรกไม่ติดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำ ติดปกตินะครับโอเค เดี๋ยวมาดูรอบนิดนึง <laughs> เดี๋ยวนะอาจจะไม่เร่งแรงนะครับ <laughs> มีป้อมยามอยู่หน้าร้านเนาะ เสียงค่อนข้างนุ่มนะได้ท่อ Akrapovic มาผมว่าไม่หนวกหูมากนะ แบบว่า เดี๋ยวเบาๆ ใจเย็น ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะ มีตดด้วย น้ำมันก็ไม่มีเนาะ <laughs> โอเคประมาณนี้ครับก็ขับดีแหละ feel นินจา โอเคครับ ใครอยากให้ผมถ่ายตรงไหนอะไรยังไงแนะนำผมมาได้เลยนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์ใน YouTube นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม